สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาพบกันในคลิปที่สองของวัน วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเนาะ ในคลิปที่สองนี่เป็นชุดเลขเด่นล่างที่ผ่านเข้ามา จากงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็ถือว่าเดินดีมากเลขเด่น ครับ มาตามคาดนะครับ มาตามที่คาดเอาไว้เลย ครับที่ผมว่า เลขเด่น ครับเด่นชน ชนเลขสองให้สี่สูตรเลยนะครับ นี่ชนเลขสองสี่สูตรเลย ที่ผมว่าให้ ติดสองไว้ครับ ผมว่าให้เลขติดสองไว้นะครับ นี่เลย เด่นล่าง เอาที่มาตามเลยครับมาตามเบิ่ง วันนี้เขาจะได้ตัวใดนะครับ ทั้งสี่สูตรนี่พร้อม ออกสองสอง ตามนี้เลย ก่อนไปรับชม เด่นล่าง ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็จะมาเบิ่ง เอฟ ซี สูตร ที่ผ่านเข้ามาอย่างงวดที่แล้วนั่นละ สูตรนี้งวดที่แล้ว ก็ได้นำลงเพราะว่าเขางวดก่อน หนึ่ง เดี๋ยว หนึ่งสองสามครับ เอฟ ซี ผมก็ นำ เขียน เขียนลงอยู่ครับ หนึ่งสองสามครับเนาะนี่หนึ่งสองสามงวดนี้ ผมคำนวณไว้แล้วนะครับ คำนวณเอาไว้แล้ว ได้สองสามสี่ อันนี้เนาะ สุดก็เคยเดินดี เคยเดินดีแต่งวดนี้ จะชนเพื่อนไหมนี่ครับ หรือยังไงนะครับ นี่ครับตามนี้เลยงวดนี้ผมก็คำนวณเอาไว้แล้วนี่ครับได้สองสามสี่นะครับสำหรับสูตรนี้ มาเบิ่งสูตรใหม่กันเลย ครับวิธีคำนวณก็ หลักร้อย หมุนครั้งที่สี่บวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สี่แล้วก็บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สี่ สามครั้งบวกเก้าคงที่ครับตามนี้เลย ผมบวกเอาไว้แล้ว สองสามสี่ บวกสูตรต่อไป สูตรต่อไป สูตรนี้เป็นสูตรเก่า ที่ อาจจะพังงานเอาไว้เขาเคยเดินดีเนี่ยเคยเดินดีอยู่ เขารุดแทงวันนี้แล้วก็ฟังมาทางนี้แล้ว เขาเดินดีเขามารุดงวดนี้อ่าแล้วก็งวดที่ผ่านมาเดินต่อ เลขที่ออกสองสองครับ ตัวที่มากก็คือเลขสอง งวดนี้อ่า กลับมาลงสนามต่อ ครับ ถ้าเป็นสูตรสี่ตัวเขาจะไม่หลุดนี่ครับถ้าเพิ่มมาอีกตรงนี้แล้วก็จะมีเลขสามทันทีครับ แต่ไม่เป็นไรเราพักงานครับเขากำลังเดินต่อ เขาจะมาแบบไหนครับ เขามาอยู่ตำแหน่งนี้ อ่ะก็ถ้าเกิดเขามาเดินตำแหน่งนี้ต่ออีกครับ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง หน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสอง สองสอง บวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขห้า สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า แล้วก็ศูนย์ หนึ่งอ้าวนี่ครับ เก้าศูนย์หนึ่งถ้า เลขเก้ากับเลขศูนย์หลักของเราไม่มี มีเลขหนึ่งถ้าเกิดเข้าเดินลงมานี้อีกก็จะเจอกันเลยครับ อ่ะ ขึ้นท่าตรงนี้ เนี่ยตามนี้เลย ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบเก้า นี่ครับงวดที่สิบเจ็ดนี่หลุด กลับมาเดินต่อวันนี้จะเดินต่ออีกไหมเก้าศูนย์หนึ่ง ตามนี้เลยเอาเข้ามาเบิ่งสูตรสองตัวสิทีนี้ สูตรสองตัว สูตรสองตัว จะมีสูตรเก่าสูตรใหม่ เอฟ ซี สูตรสองตัว แล้วก็สูตร สองตัว สูตรนี้ เดินสองงวดแล้ว เอฟ ซี นี่ครับ ผมนำลงเดินสองงวดแล้วนะครับ นำลง สองงวดก็มาทั้งสองงวดเลยครับ สูตรนี้เริ่มเดินตั้งงวดที่ออกหกสามนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออกสองสอง ครับเดินเป็นงวดที่สอง มาที่เลขสองนี่เลขออกสองสอง วันนี้จะมาอีกไหมนี่ครับ ก็น่าลุ้นนี่ก็น่าลุ้นอยู่ นี่ เด่นล่างสูตรนี้เดินสองงวดแล้วนี่งวดที่สามจะเดินอีกไหม สังเกตเบื้องเขาเดินฟังนี่เอฟซีที่เดินอยู่ฟังนี่ สองงวดแล้ว นี่แต่ก่อนเขาที่เดินแบบซับกันไปซับกันมานี่ครับ ลงช่อง สองงวดเดินฟังนี่ งวดนี้จะได้ตัวใดนะละ เดินแล้วรวมสถิติก็แปดงวด สถิติหกงวด งวดที่เจ็ดที่แปดเดินนี่ครับนำลงงวดนี้จะได้ตัวใดงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าชนกันได้ สุดยอดเถื่อนงวดนี้คาดว่าความน่าจะเป็น ก็น่าจะเหมือนเดิมนะละตัวชน ตามนี้เลย เอฟ ซี มาเบิ่งวิธีคำนวณกัน วิธีคำนวณสูตรนี้ให้ใส่หลักร้อย ของ รางวัลที่หนึ่งบวก หลักสิบเลขหมุนครั้งที่สี่สามอ่าสามครั้งแล้วก็บวกหนึ่งของที่ หลักร้อย รางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสอง สองแล้วก็หลักสิบครั้งที่สี่เก้านะครับ สามครั้งเลย เก้า เก้า เก้าแล้วก็บวกหนึ่ง คงที่ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นเก้าได้เก้าเก้า บวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่ง นี่ครับ สวยมาก ถ้าเกิดเขาเดินอีก เขาเดินอีก เอฟ ซี ถ้าเกิดเขาเดินอีกก็จะไปชน เลขหนึ่งที่อยู่หลักสิบ ของเรานี่เรามีเลขหนึ่งอยู่หลักสิบอยู่ ถ้าเกิดเขาเดินมาตรงนี้ นี่ครับ เดินเหมือนเลขวิ่งนะก็จะชนกันเละเลยนี่ครับ ตามนี้เลย ถ้าเดินต่อ จะเป็นงวด ที่เก้า นี่รอ รอดูผลงานก่อนแล้วค่อยขีดเนี่ยค่อยดูผลงานก่อน งวดที่สามจะเดินไหมมาเบิ้ง สูตรต่อไป เป็นสูตรสองตัวกัน เขาเคยหลุดที่เคยหลุดนี่ครับผมก็เคยนำลง นี่เดินยาวๆมา มาหลุดตรงนี้ สูตรนี้มักเข้าหลักสิบหลังๆมา เอฟ ซี นี่ ชอบเข้าหลักสิบดูดูดูสถิติเขานี่พอนำลงปุ๊บหลุดแล้วก็พักงานงวดนี้ มาแล้วก็งวดที่แล้วนำลง นำลงต่อ งวดที่พักงานก็เข้าหลักสิบนี่ครับงวดที่พักงานอ่ะมาดูกัน เลขที่ออก สองสองอ่ะงวดที่ผ่านมา นี่ครับเลขสอง มาสิบและหน่วยแต่ดูดีๆว่า เลขสอง ดูว่าสูตรนี้ เขาเดิน ตำแหน่งหลักสิบนะครับแต่เขาก็มาเบิ้ลแต่เขาติดหน่วยด้วย แต่ดูการเดินของเขาแล้ว เน้นเน้นที่สิบนะครับ เน้นที่สิบ คาดว่าก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้บางทีก็เดินมาที่หลักสิบดีๆก็ไปหลักหน่วยก็มี ครับ มาเบิ่ง วันนี้ จะเดินต่ออีกไหม ครับ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองบวก หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สาม ร้อยและหน่วยครั้งที่สอง ร้อยและหน่วยครั้งที่สองก็คือสามกับเก้าครับ สาม เก้าแล้วก็บวก สิบครั้งที่สามก็คือเลขสาม ครับ สามบวกเก้าเป็นสิบสองได้สองสองบวกสามเป็นห้า ได้ห้าห้าแล้วก็หกนะครับที่ เป็นสูตรเก่านะนี่เป็นสูตรเก่า ไม่ได้ คำนวณใหม่นี่ครับตามสูตรเก่าเลยนะครับ ได้ห้ากับหกจะมาไหมหลักสิบนี่ ระหว่างเลขห้าและเลขหก เอฟ ซี ห้ากับหก สุดยอดมากอ่ะ ตัดสินใจยากมากนะห้ากับหก เอฟ ซี แต่เรามาดูกันต้องมีการวัดใจนะเอาเบิ่ง เอามาดูสูตรสูตรนี้ก็เหมือนกัน คล้ายๆกันเลย เอฟ ซี นี่ งวดที่แปดเจ็ดนี่หลุดพร้อมกันกับสูตรเมื่อกี้นี่ครับแต่ก็กลับมาเดินพร้อมกันงวดที่พังงานครับแต่ แต่สูตร นั้นก็ ครับสูตรนี้มา งวดที่เขากลับมาเดินพร้อมกันนี่สูตรสูตรนี้มาหลักหน่วย สูตรนี้มาหลักสิบกว่าสามเจ็ดเลยนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมาเขากลับมาเดินเขาชนกันที่ อ่ะเลขสองเหมือนกันกับเลขที่ออก สองสอง ครับ มาที่เลขสอง ครับแต่ว่า สูตรนี้ สังเกตดูนี่ครับ เขาก็ชนกันดีอยู่ครับ คราวที่แล้วชนกันที่เลขสอง พอเขาเป็นเลขเด่น จะไปไหนก็ได้ถ้าเราถ้าเราเดาทางถูกเขาก็จะ รู้นะครับ ถ้าเราเดาทางถูกนี่แต่ว่าสูตรนี้ก็ไป ทั้งสิบทั้งหน่วยสินี่ครับ ไม่ค่อยจะแน่นอนเท่าไหร่แต่ หลังมานี่เข้ามาที่หลักหน่วยนะ ครับ ก็ สูตรหลักสิบและหลักหน่วยของเราก็มี ก็มี เดี๋ยวดูว่าจะได้ตัวไหน สูตรนี้เขาจะใส่ หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งนี่มาบวกกันแล้วก็ได้ ตัวแรกก็บวกเจ็ดก็จะได้ตัวที่สอง ร้อยและสิบ ก็คือสองกับห้า สองและห้า สองบวกห้าเป็นเจ็ดก็จะได้เจ็ด ได้เหมือนวันนี้ เอฟ ซี ผมก็ลืมลบออกนี่ วันนี้ได้เจ็ดกับห้านะนี่ ผมลืมผมเขียนผิดเนี่ยผมเขียนเลขแปดผมลืมลบหาง อ่ะเส้นเลขแปดออกเนี่ย ตามนี้เลยแล้วละ เจ็ด ได้เลขเจ็ดวันนี้ เจ็ดบวกเจ็ด ขอไปเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็ดบวกเจ็ด ผมเขียนผิดเดี๋ยวขออภัย เอฟ ซี เจ็ดบวกเจ็ดมันต้องได้สิบสี่สิตรงนี้นี่ ขออภัยเดี๋ยวผมลบแป๊บหนึ่ง งวดนี้ก็ต้องเจ็ดบวกเจ็ดนี่ครับ เจ็ดบวกเลขเจ็ดตรงนี้ก็ต้องได้สิบสี่ก็ต้องได้เลขสี่ตรงนี้ นี่ได้เลขสี่ เอฟ ซี นี่ต้องได้แบบนี้ไม่ใช่เลขห้าครับละ เดี๋ยวผมลบให้ที่หลัง เอฟ ซี เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมลบให้ที่หลัง ตอนนี้เข้าคำนวณไปก่อนครับละ อ่ะเดี๋ยวเปิดประตูออกไปเดี๋ยวหลานก็เข้ามาอีก ยุ่งยาก กับเด็กครับละพูดยากตามนี้เลย ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบเอ็ดอ่ะสำหรับสูตรนี้ เอฟ ซี นี่ เป็นงวดที่สิบเอ็ด ได้เจ็ดกับสี่ เดี๋ยวเราที่มาเบิ่งสูตรสุดท้ายสิสูตรสุดท้ายเนาะสูตรสุดท้าย สูตรสุดท้าย สูตรนี้เริ่มเดินหกงวดนี่ สูตรมาสองตัวเออสองตัวมาหนึ่งตัวนะเนาะ เดินมาแล้วหกงวดสถิติอ่าเอาเบิ่งกัน เริ่มเดินตั้งงวดที่ออกห้าแปดครับ ได้ห้ากับหกมาที่เลขห้า เนี่ยออกห้าแปดงวดต่อมาออกเจ็ดเจ็ด คำนวณได้เจ็ดกับแปดมาที่เลขเจ็ด งวดต่อมาออกหกหนึ่งคำนวณได้หนึ่งกับสอง เลขหนึ่ง หลักหน่วยงวดต่อมา ออกแปดเจ็ดคำนวณได้หกกับเจ็ด เลขเจ็ด มาหลักหน่วย งวดต่อมา ออกสามเจ็ด อ่า คำนวณได้สองกับสาม เลขสาม มา หลักสิบนะครับเนี่ย งวดล่าสุดออกสองสองครับ คำนวณได้สองกับสาม เลขสองก็มาทั้งสิบ และหน่วยครับก็ตามนี้เลยนะครับ เนี่ยตามนี้เลยแต่ว่า อ่า ครับ สถิติของงวดจะมาไหมเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็สถิติประมาณนี้ครับละส่วนใหญ่เลขเด่นล่างก็ ประมาณนี้แหละกำลังเดินดีครับ นะครับ อ่าบางครั้งอาจจะมีเสียงหลานรบกวนนะครับร้องไห้ อยู่ข้างนอกอ่าเขาเล่นอยู่ อาจจะมีการร้องไห้บ้างก็กราบขอโทษขออภัยที่นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างแต่ว่ากะบ่ดังแห้งปานใดนะครับเพราะว่า อ่าผมกะนั่ง ถ่ายอ่าคลิปอยู่ ในห้องส่วนตัวนะครับห้องส่วนตัว อ่าครับ ตามนี้เลยที่ วันนี้จะได้ตัวไหน สองตัวมาตัวนะครับ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก หน่วย เลขหมุนครั้งที่สามบวกกันสองครั้งกับบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สี่บวกหนึ่งคงที่ หลักหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขเจ็ด เจ็ดเจ็ดนี่ครับเขียนบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สี่ ก็คือเลขเก้า ครับเลขเก้าแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่ได้สี่สี่บวกเก้าเป็นสิบสามได้สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ได้ สี่แล้วก็ห้า นี่ สูตรแบบนี้ผมชอบมากที่ไม่มีค่า x นี่ มีโอกาสสูงกว่าสูตร อ่าที่ใช้ค่า x ครับมีโอกาสเยอะเลยเพราะว่าเขาเดินแบบธรรมชาติแบบที่ผมชอบมากสูตรแบบนี้ครับน่าจะมีโอกาสสูง กว่าครับ ตามนี้เลยที่เอาเอามาเบิ่ง ทุกๆสูตร ที่ผมได้นำลงก็มีอยู่แค่นี้เด็กเด่น เด่นล่างครับเด่นล่างชุดใหญ่แล้วเลยครับก็ตามนี้เลยที่นะ สองสูตรนี้ชนกันที่ ศูนย์กับหนึ่งครับจะมีความแตกต่างแต่ละสูตรครับละ เลขหนึ่งนี่ ห้ากับหกครับ ผมชอบสูตรสูตรนี้และสูตรนี้นี่ที่ชนเลขห้า เอฟ ซี เด่นสองตัวนี้สูตรนี้ได้เจ็ดกับสี่เขาจะไม่ชนกับพวกนี้นะครับละ แต่ว่าตัวที่ชนเนี่ยเรามาดูตัวที่ชน เลขสี่นี่ สี่ชน สี่สูตรเลยจะมาไหมนี่แต่ จะมีอยู่ในสูตรของเรา ทั้งหมดอ่ะครับ ไม่มีเฉพาะ นี่ สองและสามสองกับสามและศูนย์จะไม่มี ที่ที่ชนออกมาครับมีหนึ่งมีห้ามีหกครับ มีหนึ่งมีห้า และมีหก นี่ จะมาไหมครับเนาะ ความน่าจะเป็น แต่ผมชอบผมชอบ นี่นะผมชอบสี่สูตรนี้ สี่ห้าสูตรนี่เนี่ย เลขสี่ก็มีที่ชน นี่ครับ ก็เลขเจ็ดก็มีเหมือนกันนะ ก็ติดเลขวิ่งของเราอยู่เดี๋ยว ติดเลขเดี๋ยวดูกัน เจ็ดไม่มีเลขวิ่งนะครับ มี มีเก้ามีห้ามีหนึ่งอ่ะครับ เลขสี่ระวัง ดูช่วงนี้อ่ากระแสเลขห้าเหมือนจะมาแรงมากเลยพี่ ระวังระวัง จะฉลับมาเป็นเลขสี่ก็แล้วกันครับที่ผมกันให้ครับ มันดังครับระวังระวังนี่ เลขสี่ชนเยอะเลยงวดนี้ แต่เลขห้าก็ก็สวยครับห้าก็สวยอยู่ เพราะว่าเขาชน ตามที่เขาชนหลักเขาชนหลักครบทุกสูตรเลยครับละ ไม่ว่าจะเป็นหลักสิบและหลักหน่วยก็เหมือนกันนะ สิบและหน่วยก็ชนแบบเหมือนกันเด๊ะเลยเนี่ย ก็เลขห้ากับหกก็ชนเหมือนกันเนี่ย แต่มันกระแสแรงครับละ เอฟ ซี ตามนี้เลย เอฟ ซี อ่ะ ผู้ใดชอบแบบใดนะครับละก็นำพิจารณาเบิ่งครับ แต่ถ้าจะให้ผม อ่ะความคิดว่าผมชอบ เลขหนึ่งนะเลขหนึ่ง อันนี้เลขหนึ่งและเลขห้าหนึ่งมีหนึ่งมีห้ามีสี่ไง ตามนี้เลย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อหน่อยนะครับเด้อที่ได้มี กำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับละ ตัวที่เด่น ความน่าจะเป็น สี่ ห้าและหนึ่ง เอฟ ซี สี่ ห้าและหนึ่งแล้วก็ เลขหกก็สวยอยู่ เพราะว่าเขาก็ชนใน ในอ่าหลัก เยอะๆนะแต่ว่าสูตรแบบนี้สวย อ่ะ สูตรที่สวยนะครับ สูตรที่สวยอ่าคัดให้ดู สูตรที่ผมชอบที่สวยมากก็คือ สวยมากแต่เลขเจ็ดก็สวยเลขเจ็ดก็สวยนะ สูตรที่เขาเดินแบบ ไม่มีค่า x ใดๆครับมันกับสูตรนี้ครับ ก็จะชนกันที่เลขห้านี่ ถ้าสองสูตรนี้ชนกันถ้าว่าสองสูตรนี้ก็ชนกันที่เลขห้า ตามนี้เลยที่อ่ะผู้ใดชอบ นำพิจารณาเบื้องถ้าผู้ใดชอบกับพาน สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ